ของรายการในค่ำคืนนี้ครับแม่มาถึงก็แลกแข้งกันเลยทีเดียวครับ ฝ่ายแดงครับโอลิเวียจากฝรั่งเศสครับน้ำเงินดอกไม้ไฟครับจากประเทศไทยครับ ส่วนสูงก็แหมไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ3 เซนนิดเดียวครับ นะครับอ่ะกรรมการสมุยชกกรรมการนิโรธเทพประดิษฐ์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที
ครับกรรมการนิโรธเทพประดิษฐ์หรืออดีตนักมวยดังชื่อว่าเจ้าไทยยนต์ชอพระราม6ครับนี่คือโปรไฟล์ของกรรมการครับสำหรับคู่นี้นะครับชาวต่างชาติก็คือจากประเทศฝรั่งเศสพบกับประเทศไทยนะครับในส่วนสูงก็ถือว่าเหมือนที่โค้ชเชว่าแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับอายุต่างกันแต่บนเวทีครับหมัดเท้าโคศอกเท่ากัน32เท่ากันวันนี้ก็ถือโอ้โหโดนหมัดซ้ายไปแล้วครับแหมวันนี้โอลิเวอร์ก็เดินเข้าหานะครับกำลังเดินจดจดจ้องจ้องอยู่เตะขาไปก่อนแย่แย่ไปก่อนแย่ดูว่าวันนี้ยางจะแฟบยางจะแตกหรือเปล่าสำหรับโอลิเวอร์ก็ถือว่าการผ่านมวยดีกว่านักมวยไทยครับสำหรับนักมวยไทยนี่ก็มาจากจังหวัดพัทลุงครับน่าจะเป็นบ้านเดียวกับเจ้าซุปเปอร์บอลนะครับน่าจะเป็นบ้านเดียวกันนาโนที่พัทลุงครับบ้านเดียวกันครับผม
เอาละค่ะ อย่างที่บอกค่ะ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ ไม่ดูชั้นดูเชิง ไม่ดูเหลี่ยมมวยให้นาน เหลี่ยม นะคะ โอลิเวียนี่เป็นมวยสไตล์เดินบุกเดินบี้แล้วอึกถึกทนนะคะ ส่วนทางด้านเจ้าดอกไม้ไฟนี่หมัดเท้าเข่าศอกหนักหน่วงรุนแรงค่ะ โอ้
กรรมการ super save ครับแน่เราบอกแล้วนะครับห้ามโจมตีนักมวยตอนที่กำลังล้มลงนะครับ กรรมการก็โดนไปหนึ่งดอกครับเป็นกำลังใจกรรมการด้วยนะฮะ เอาละครับมาครับนี่แต่ว่านี่คือเราต้องชื่นชมครับกรรมการไทยเรานี่เรื่องของการเรียกว่าปกป้องนักมวยครับไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่างแน่นอนครับมาเดินเข้าหาครับแข้งขวามาครับท่านโอลิเวียมาซ้ายครับดอกไม้ไฟครับล็อกเอาไว้ก่อนครับ ล็อกไว้แบบนี้ครับบิดไปบิดมาทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมา
ครับก็ถือว่ากรรมการก็โดนไปหนึ่งดอกแต่ว่าถือว่ากรรมการนี่ก็ เป็นนักมวยเก่าที่ปีกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้าไทยยนต์นี่ครับกรรมการนะครับวันนี้โอ้โหโดนหมัดกันแล้วครับนี่อย่าหลวมอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับวันนี้นะครับอย่าถือว่าน้องชกน้อยไม่ได้นะโอลิเวอร์เดินเข้ามานะครับดุมซีดูมาเอาดวงแข้งซ้ายอีกครั้งครับวันนี้ก็เดินเข้าหาโอลิเวอร์โดนหมัด วันนี้ก็เดินเข้าไปครับอีกครับกำลังเดินเข้าไปหาออกแข้งโอ้ยล้มลงไปทั้งคู่ครับกรรมการอ้าวยกขึ้นมายกขึ้นมาครับ
เอาละค่ะ ช่วง 30 วินาทีสุดท้ายของยกที่ 1 ค่ะ โอ้โดนกันไปคนละ 2-3 ปาบรวมทั้งกรรมการด้วยนะคะ โอ้โห ซูเปอร์แมนพันค่ะจากโอลิเวีย เอาละค่ะ โอลิเวียเดินไปโอ้ยหน้าหงายไปเลยค่ะ เจ้าดอกไม้ไฟ โอ้โห
เอาละครับ ต้องบอกว่าระวังครับอย่าเล้าๆครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆคืออย่าประมาทครับจังหวะนี้เอาหมดยกพักก่อนครับ
End of round 1.
ยุบบนครับแหมในช่องทาง YouTube มาดูกันต่อครับจังหวะนี้ครับ
วันนี้โอลิเวอร์ก็ยังเดินเข้าหาครับต่อยหมัดขวาต่อยหมัดขวาแหมโดนเตะซ้ายเข้าไปแหมก็ถือว่าตอนนี้นะครับอย่าเดินเหลาๆเหมือนกับน้องเชว่าเลยครับอย่าเดินเหลาๆเข้าไปอาจจะโดนแข้งลงไปนะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้าหามีศอกดักสำหรับเจ้าดอกไม้ไฟ โอลิเวอร์ก็ยังเปิดเกมเข้าหาจอขาแหมโดนแข้งซ้ายของเจ้าดอกไม้ ขาแหมโดนแข้งซ้ายของเจ้าดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟทีฟ้าแต่เจ้าโอลิเวอร์ก็เตะขวาออกมาไปนะครับเดินเข้าไปโอนมาซ้ายเอาแทงของขวาแทงของซ้ายกรรมการแยกออกมานะครับ
โอ้โห เห็นหมดแล้วนะคะหมัดเท้าเข่าศอกของทั้งคู่ค่ะกราบสวัสดีคุณทัศน์พระราม 5นะคะแฟนคลับเจ้าประจำของสนามมวยเพชรบัญชาค่ะกราบสวัสดีคนเอกชัยฝั่งชลจิตนะคะ เอาละค่ะ นี่คุณเอกชัยฝั่งชลจิตนี่ก็คือเห่าดงเกียรติบ้านหลานะคะเมื่อไหร่จะมีรายการที่สนามมวยเพชรบัญชาคะนี่นักชกฝีมือดีค่ะเห่าดง
อ้าวก็รอติดตามกันต่อไปครับมาดูบนเวทีโอ้เจอถีบสกัดทำลายจังหวะถึงกับขวิดตรงหน้าขมำเลยทีเดียวครับแม่จังหวะนี้ครับระวังอุ้ยศอกแลกหมัดครับลงไปคนละหนึ่งผางครับเดินเข้าหาขวาเตะ ผางครับเดินเข้าหาขวาเตะพับในขวาเตะพับใน ทางด้านของดอกไม้ไฟจะเป็นอย่างไรครับจังหวะนี้ครับเพียบเดินเข้าหายังไม่ลดละไม่ย่อท้อครับหมัดขวาเจอตัวเจอศอกสับซ้ายมายังไงดีครับดอกไม้ไฟนี่รอตั้งรับครับเข้าซ้ายได้ครับดอกไม้ไฟโอลิเวียว่ายังไงดีครับเดินเข้าหาถีบดักไว้ก่อนดอกไม้ไฟแข้งขวาเตะลำตัวครับโอลิเวียแข้งขวาเตะขาครับหมัด 1-2 ครับดอกไม้ไฟต้องล็อกเอาไว้ก่อนครับล็อกไว้แบบนี้ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมา
ตอนนี้คิ้วขวาของเจ้าดอกไม้ไฟนะครับมีรอยเลือดออกมาแล้วครับซิบๆแล้วครับตอนนี้ เต็มตัวของเจ้าดอกไม้ไฟแล้วครับโดนศอกของเจ้าโอลิเวอร์เข้าไปโดยโอลิเวอร์ยังเดินเข้าหาเพื่อที่จะไปแหมโดนแข้งซ้ายสกัดแต่ยังไม่โดนถีบฝาของเจ้าดอกไม้ไฟแทงออกซ้ายโอ้ยดอกนี้เข้าไปครับยังไม่ล้มกรรมการก็เข้าไปกำลังท่าจะแยกตอนนี้เดินเข้าไปหาเปิดเกมแล้วครับสำหรับเจ้าโอลิเวอร์เพื่อจะเผด็จศึกนะครับ
โอ้โหได้กันไปคนละหนึ่งแผลค่ะพี่พรโอลิเวอร์นี่มีตำหนิที่ทางด้านสันจมูกแล้วค่ะโอ้โห ก็มาดูกันค่ะคนละแผลสองแผลแล้วค่ะงานนี้ แล้วค่ะงานนี้สีแดงเริ่มเปื้อนตัวแล้วค่ะ
ครับช่วงปลายของยกที่2ครับ มาว่ากันใหม่ลุยกันต่อครับใจยังสู้ก็บู๊กันต่อไปครับเดินเข้าหาขวาเตะพับในครับจังหวะนี้ครับโอลิเวอร์เดินบทเดินเบียดเข้ามาครับทางด้านของดอกไม้ไฟมาซ้ายแลกแข้งไปครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับโอลิเวอร์ไม่ยดละหมัดจิ้มลำตัวครับหมัดขวาไม่ถึงเจอแข้งซ้ายโอ้สับศอกไปครับทางด้านของแม่ดอกไม้ไฟครับ โอลิเวียยังไม่มีความยำเกรงครับถีบซ้ายดำไปก่อนครับแข้งซ้ายสาดคืนครับดอกไม้ไฟแข้งซ้ายลูกนี้หลุดเจอแข้งขวาลงโทษไปครับแหม่เตะท้ายไปหนึ่งทีครับฉัดท้ายครับฉัด ท้ายหมัดซ้ายครับจากทางด้านของดอกไม้ไฟครับ โอ้ยเจอแลกแข้งไปครับหมัดเจอถีบฮะแลกกันไปคนละหนึ่งดอกครับขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้มา
มาเอาแยกก่อนครับแยกก่อนครับกรรมการ ก็กลับมากลางเวทีครับ ก็ถือว่าคู่นี้เป็นเกมที่เปิดเกมครับมากันนะครับสำหรับเวทีมวยเพชรบัญชาของเรานะครับทุกวันพุธนะครับและวันเสาร์และก็วันจันทร์ครับดูมวยสนุกนั่งลุกสบาย ต้องเวทีมวยเพชรบัญชาหาดเฉวงอำเภอเกาะสมุยของเราครับมีมวยให้ท่านชมทุกวันนะครับที่มีมวยมันเด็ดเด็ดขนาดนี้นี่ดูครับแทงเข่าซ้ายของเจ้าดอกไม้โอ้ยโดนศอกฝาเข้าไปศอกปักเลยครับดอกนี้ ตอนนี้ก็มีแผลแตกกันทั้งคู่ครับกรรมการแยกก่อนครับแยกก่อนครับแยกก่อนครับนะครับ
อ่ะดูเหมือนจะไม่ค่อยจะอยากแยกกันแล้วนะคะ ทั้งคู่นี่ถึงดูจะอ่อนแอนอ่อนแอนนะคะ แต่มีความหนักหน่วงรุนแรงและมีความถึกทนค่ะ นี่ค่ะ ไม่มียุบไม่มีย่อโอ้โห ผลัดกันค่ะ แข้งกับหมัดค่ะแลกกันสวยงาม ค่ะแลกกันสวยงามค่ะ
เดินมาครับแลกอาวุธกัน 1-2 ตามด้วยเข่าขวาครับโอลิเวีย ล็อกเอาไว้ก่อนจังหวะนี้ครับยังไงดีครับแหม่ทำอะไรไม่ได้กรรมการต้องแยกออกมาครับ เอาละครับสวัสดีคุณจิตรดาครับสวัสดีคุณสโลมาร์เกอร์ครับสวัสดีคุณรัชชาติไทยครับ ในช่องทาง YouTube ครับเดินเข้าหาครับว่ากันต่อครับ โอสับศอกซ้ายครับเจอแข้งขวาโต้คืนครับเข่าขวามาครับโอลิเวียเข่าขวาครับขวางหน้าไว้ก่อนครับขวางหน้าแบบนี้ล็อกแบบนี้ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมา
ครับเอามาลุยกันต่อนะครับกลางเวทีคู่นี้ก็ถือว่าฝ่ายแดงโอลิเวอร์นี่ก็เดินเปิดเกมตลอดนะครับเดินเข้าหานะครับตอนนี้ก็มีถือว่ามีแผลแตกที่ดังจมูกนิดหน่อยสำหรับเจ้าโอลิเวอร์โอลิเวอร์ก็โดนทีฝา ของเจ้าดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟก็ต่อยซ้ายแหมสกัดกั้นการเดินโอ้ยโดนศอกกลับครับนี่แม่ไม้มวยไทยอีกลูกหนึ่งครับ แม่ไม้มวยไทยอีกลูกหนึ่งครับที่ชาวต่างชาติมาเรียนหัดมวยไทยได้และก็ทำได้ดีด้วยครับหลายๆครั้งเมื่อวันพุธหรือวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ใช้แม่ไม้มวยไทยลูกศอกกลับอะไรชื่ออะไรของพรัญชัยนะครับวันนั้นนะครับตอนนี้โอลิเวอร์ก็ยังเดินเข้าหาครับโดนต่อยซ้ายแทงเข่าขวา ล้มลงไปกรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โห นี่ค่ะดูเดือดเมามันค่ะอ้าวสวัสดีน้องหยกขาวชอสุกมาจิมด้วยนะคะ นี่ค่ะเข้ามาดูเข้ามาเชียร์ค่ะ โอ้โหนักมวยสุดเก่งสุดหล่อของเรานะคะหยกขาวค่ะ อ่ะมาว่ากันต่อที่บนเวทีค่ะช่วงปลายยก
เอาละครับเดินเข้ามาครับ จังหวะนี้ครับแข้งขวามาแข้งซ้ายโอ้โหบันเสียนเลยครับเมื่อสักครู่ครับถีบดักไว้ก่อนครับแม่เอาละครับอย่าได้เราเอาหมดยกพอดีครับเอาหมดยกแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อนจังหวะสวยงามเกือบยักหงายครับทางด้านของดอกไม้ไฟครับยักหงายคือล้มหงายหลังครับมาซ้ายครับทางด้านของดอกไม้ไฟครับแม่ได้เรื่องครับ อย่างนี้เดินเข้าหาครับว่าอย่างไรดีแข้งขวาไปลำตัวครับจับเกี่ยวไว้แล้วก็ลงไปนอนหงายแลหวันครับแม่กรรมการจับลุกขึ้นมา
ครับก็ถือว่าคู่นี้นะครับได้คนละอย่างดีคนละแบบครับ ใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยกันครบสูตรเลยกันทั้งคู่ครับโอลิเวอร์ก็เดินเข้าหาแหมตอนนี้ก็กำลังโอ้เข่าขวาของเจ้าดอกไม้ไฟไป ตอนนี้กำลังปล้ำรับฟัดเหวี่ยงอยู่ครับกรรมการนะครับแยกออกมาก่อนสำหรับกรรมการนิโรธนะครับเดินเข้าหาใหม่ครับโอลิเวอร์เดินเข้าไปเดินเข้าไปเพื่อเช็คองศาความร้อนแรงครับโอ้โดนมาซ้ายของเจ้าดอกไม้ไฟไปสกัดกั้นออกแหมเย็บ สกัดกั้นออกแหมเย็บต่อยขวาต่อยซ้ายออกหมัดขวา เอาออกขวานะครับตอนนี้กำลังแลกเข่ากันอยู่ครับ
เอาละค่ะสวัสดีน้องลอร่านะคะสวัสดีน้องเพชรชมพูค่ะสองสาวสวยนะคะนักมวยสาวสวยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดสนามมวยเพชรบัญชาค่ะเอาละค่ะบนเวทีตอนนี้ดูเดือดเมามันนะโอ้โหสายจากทางด้านของโอลิเวีย ตอนนี้ทางด้านของดอกไม้ไฟนี่ตั้งหลักใจตรงกันค่ะโอ้โหประเคนอาวุธครบทุกอย่างเลยค่ะ โอ้โหออกอาวุธเป็นชุดได้อย่างสวยงามนะคะทั้งคู่
แล้วครับมาว่ากันใหม่ครับบอกเลยว่าร้อยนัดครับบอกเลยว่าร้อยนัดจัดไม่พักซัดไม่หยุดชุดไม่อยู่สู้ไม่ถอยสอยให้มัน ร่วงกันไปข้างครับร่วงไม่ร่วงนี่อยู่อีกเรื่องหนึ่งครับอามาครับล็อกเอาไว้ก่อนล็อกไว้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกรรมการพยายามแกะเอาเริ่มแกะยากครับแหมเริ่มแยกยากเริ่มยากแยกครับสับมือชกว่ากันใหม่ครับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับใครจะเป็นฝ่ายบุกครับโอลิเวียเดินบุกอยู่ครับทางด้านของดอกไม้ไฟเป็นฝ่ายตั้งรับจับทางทีขวาดักไว้ก่อนครับดอกไม้ไฟหมัดขวาซ้ายครับดอกไม้ไฟครับเข้าไปครับโอลิเวียยังคงเดินเข้าหายังไม่ลดละถีบซ้ายดักทำลายจังหวะสวยงามครับดอกนี้เข้ามาครับยับขวาไว้ก่อนครับดอกไม้ไฟครับถีบขวาครับดอกไม้ไฟ โอลิเวียว่าอย่างไรดีครับสายไม่โดนครับเจอมาซ้ายโต้คืนแข้งซ้ายนี่หลุดแม่ล้มเสียเองครับดอกไม้ไฟ
มาดูครับดอกไม้ไฟระบบการหายใจเป็นอย่างไรโอลิเวอร์กำลังเช็คองศาความร้อนองศาการหายใจอยู่นะครับโดนฮุกซ้ายเข้าไปของเจ้าโอลิเวอร์โอลิเวอร์ถีบซ้ายนะครับอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งสำหรับเจ้าดอกไม้ไฟอย่านิ่งแหมมีซ้ายสกัดออกมาโอ้ยมีตั้งขวานี่มีศอกขวานศอกจามครับสำหรับเจ้าดอกไม้ไฟก็ยังยิ้มอยู่นะครับเดินเข้าหาโอลิเวอร์โดนถีบขวาเข้าไปนะครับเดินเข้าหาโอมาซ้ายแหมกำลังเดินทั้ง5ยกจริงๆสำหรับเจ้าโอลิ เดินทั้ง5ยกจริงๆสำหรับเจ้าโอลิเวอร์นะอายุ37 ปีไม่หยุดไม่หย่อนนะครับแหมโดนหน้าแตกนะครับตอนนี้คิ้วไม่ใช่ครับตั้งจมูกแตกด้วยแล้วก็คิ้วแตกด้วยครับสำหรับโอลิเวอร์ครับ
โอ้โหเท่าที่เห็นนี่2แผลค่ะหัวคิ้ว1แผลและจมูก1แผลค่ะเลือดไหลเป็นเปิดก๊อกเลยอ้าวไปพักกันก่อน
โอลิเวอร์นะครับตอนนี้แตก2แผลนะครับเดินเข้าหาแล้วดอกไม้ไฟนะครับตั้ง4ยกนี่ถอยตลอดยกนี้เดินเข้าหาแหมถอยเดินได้นิดเดียวครับวัดองศาดูแหมโดนหมัดซ้ายของเจ้าดอกไม้ไฟ เดินเข้าหาครับโอลิเวอร์ยังเดินเข้าหาอย่างตลอดครับโดนหมัดซ้ายบอกแล้วว่าแม่ไม้มวยไทยนี่อันตรายจริงๆเมื่อกี้โอลิเวอร์เดินเข้าหาโดนศอกจามของเจ้าดอกไม้ไฟเข้าไปแตกถึงสองแผลเลยครับตอนนี้ก็ยังเดินเข้าหาครับ37 ปีอายุถือว่ายังมีพละกำลังจากการฟิตซ้อมถือว่ายอดเยี่ยมครับ37 ปีของโอลิเวอร์ครับ
แม่แกต่อยทุกไฟนี่ได้แผลทุกไฟค่ะคำว่าโอลิเวียนี่ โดนมีแผลมีลายเซ็นนักต่อสู้บนใบหน้าเยอะแยะเลยค่ะโอ้ยแต่แกไม่ใช่นักมวยที่ยอมง่ายๆนะคะนี่เขาโอ้ยจิ้มหมัดซ้ายไปค่ะทางด้านดอกไม้ไฟบอกไม่สาไหลนะคะพยักหน้ายักคิ้วต่อค่ะ
เรียกว่าวันนี้ต้องการมีความต้องการชนะกันทั้งคู่นะครับไม่มีใครยอมใครครับโอลิเวียนี่ยังคงเป็นฝ่ายบุกเอาเข่าขวาไปครับ ล็อกไว้ก่อนครับ ขวางแบบนี้กรรมการแยกครับ ใครก็ต้องการชนะโอแยกยากครับแม่แยกยากแยกยากยากแยกเลยครับจังหวะนี้ครับอ่ะ ยากแยกเลยครับจังหวะนี้ครับอ่ะออกมาว่ากันไปที่กลางเวทีครับ ต้องมีใครสักคนชนะใครสักคนแพ้เท่านั้นครับโอ้แลกหมัดไปได้หมัดซ้ายครับแข้งขวาเตะพับในครับโอลิเวียขวาเตะพับในแข้งซ้ายคืนมาจากดอกไม้ไฟโอลิเวียเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ไปครับหมัดซ้ายนี้แหมไม่ถึงดีโอลิเวียหลบได้ครับยับขวาไว้ก่อนเตะลูกนี้ก็หลุดครับดอกไม้ไฟครับโอลิเวอร์เดินเข้าหาทั้งที่โลหิตยังไหลเป็นสายเลือดอยู่ครับทีขวาไว้ก่อนครับท่านของดอกไม้ไฟหมัดซ้ายจะมาขวาเข่าขวาครับเข่าขวาอีกทีเข่าขวาอีกทีครับโอ้ยแหมกรรมการต้องแยกออกมาโอ้ลงไปนั่งเครงเลยครับดอกไม้ไฟ
ครับก็ถือว่าสู้กันมาถึง5ยกยกที่5ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่หลัง นักพากย์นะครับ แม่ทำหน้าเยเกเห็นเลือดของเจ้าโอลิเวียครับตอนนี้โดนบัดซ้ายของเจ้าดอกไม้ไฟโอลิเวียเดินจริงๆครับเดินถึง5ยกนะครับยังไม่ละความพยายามที่จะเผด็จศึกเจ้าดอกไม้ไฟให้ได้เตะขวาครับโดนสกัดแข้งซ้ายนะครับแหม แข้งซ้ายนะครับแหมพยักหน้านะครับสำหรับเจ้าดอกไม้ไฟบอกว่ายังสู้อยู่ยังสู้อยู่โดนถีบซ้ายเข้าไปนะครับโดนฮุกซ้ายแม่หล่นหรือเปล่าไม่หล่นนะครับ
โอ้โห ข้างบนเวทีนี่ตอนแรกว่าดูเหมือนจะไม่ครบยกสุดท้ายเดินกันจนถึงครบ5ยกค่ะแล้วไม่มีผ่อนไม่มีพักไม่มีเตือนจากกรรมการเลยนะคะออกอาวุธไม่หยุดเลยค่ะทั้งคู่โอลิเวียโอ้โหศอกกลับโอ้โหพลาดโดนจิ้มซ้ายไปจากเจ้าดอกไม้ไฟค่ะ
นี่เป็นการแสดงว่าทั้งคู่ฝึกซ้อมฟิตซ้อมมาอย่างดีร่างกายแข็งแกร่งนะครับสามารถที่จะลุยได้ทั้ง5ยกไม่มีการเต้นดูเชิงดูจังหวะอย่างไรเลยครับโอ้ยเกือบเสียหลักครับจังหวะนี้เอาตีเข่ามาครับล็อกเอาไว้ก่อนล็อกเอาไว้เริ่มแยกยากอีกแล้วครับแม่โอลิเวียบอกปล่อยมือแล้วแต่ดอกไม้ไฟยังไม่ยอมปล่อยแขนครับหมดยกพอดี End of final round.
ถือว่าจบยกที่ 5 ไปสนุกจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้เปิดหัวนะครับเดี๋ยวเรามาดู ผลการตัดสินของกรรมการนะครับทั้ง3ท่านว่าใครจะเป็นผู้กำชัยชนะไปนะครับ ก็ถือว่า นะครับ ต่อยกันสมศักดิ์ศรีครับสำหรับคู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายแดงนะครับโอลิเวียนะครับเวชภิญโญมวยไทยพบกับเจ้าดอกไม้ไฟสอเดชปราการนะครับก็ต้อง
And the winner is Blue Corner ดอกไม้ไฟ
โอ้ นะครับก็ถือว่าพลิกล็อกกันไปอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของโอลิเวียด้วยนะครับ วันนี้ก็สู้ได้ดีแล้วนะครับ Please put your hand together.